สวัสดีครับ ช่องวุฒน์แฮร์คัท ช่างบ้านนอก ครับคลิปนี้ก็จะมาเสนอ ชี้แนะทรง รองทรงต่ำครับผม สไตล์วัยรุ่นวัยรุ่นครับทรงวัยรุ่นครับนี่ วัยรุ่น ผมยาวมาแน่ครับ มาเล็ม แต่งขอบ เอาให้แบบ สุภาพแน่จังน้อยนะครับเป็น สุภาพแน่ ไปลองทรงต่ำครับทรงต่ำ จะใช้วีเล็กครับวีเล็กเปิดขึ้น ข้างหูให้มันมีความ พื้นขอบมีความหนาอยู่นะครับ ลองทรงต่ำกันนี้ครับ ประมาณนี้ ผมน้องเพิ่นจะไปยาวแน่นะครับมาเป็นลักษณะ ผมงอปลายหยิกนี่จักน้อย บ่แม่นว่าหยิกคักนะครับเป็นแบบ ผมงอผมยาวมากนะครับยาวมาจะ เป็นงอๆบ่เรียบบ่สวยนะครับนี่ครับ จะ ตัดให้มันลักษณะ เพราะว่าผมน้องเพิ่นนี่ข้างบนจะเป็นผมบางๆนะครับ ผมบางๆ มีแนวโน้มว่าจะเป็น มหาเศรษฐีครับผู้นี้ ตอนนี้ก็อยู่ เพิ่นว่ามีเงินเก็บแล้ว 8-9 แสนแล้วว่าซั่น จักหน่อยก็ล้าน แซวน้องเพิ่น เพิ่นก็อยากบางๆผมเพิ่นอยากบางๆนะครับ มีความบางๆจักหน่อยนะครับผมก็จะ แต่งกัน ลองทรงต่ำนะครับนี่ครับ จะประมาณนี้ครับนี่เก็บเล็มขอบ มีความเงาๆขึ้นไปนะครับ จะบ่เห็น บ่แบบขาวคักนะครับกับบ่แม่นแบบดำคักนะครับ นี่ครับก็ตามความเหมาะสมตามความ อันนี้ของเราเลยครับจินตนาการ หัวใส่หัวสมองอัจฉริยะของใครของมันเลยนะครับ นี่ครับผมก็จะน้องเพิ่นว่าบ่ต้องเอาปกตาปกคิ้วนี่ครับข้างหน้าก็เลยปาดขึ้น ตัดขึ้นให้เพิ่นนี่ครับ ผมก็จะมาถึงขั้นซอยครับ อันซอยนะครับ ผมก็จะดึงสีน้ำแล้วก็จะดึงลงมานะครับ ดึงให้มันปลายผมมันทออยู่ขอบชิดกับที่เราตัดไว้นะครับ เราตัดโดยหวีปัตตาเลี่ยนนะครับ นี่ครับ ก็จะหวีมาข้างขวา หวีมาข้างซ้าย หวีมาข้างขวา ว่าข้างคุณมีความยาวมาข้างนี้ ถึงข้างนี้บ่ คันถึงมาข้างนี้เราก็ต้องเล็มตัดไปนะครับ ตัดปลายออกครับ ผมจะเล็มไป เล็มเพื่อดึงขึ้น เล็มเพื่อว่า เวลาผมมันปัดไปซ้ายแล้ว ปัดไปขวา มันจะเห็นมันมีความทอกันนะครับ บ่แม่นปัดไปขวา ข้างซ้ายแล้วมาทางขวาแล้วยาวลง ยาวโพดนะครับ ยาวลื่นลงมา ปัดมาข้างซ้าย ผมข้างขวาปัดมาข้างซ้ายก็ต้องบ่ยาวเกิน บ่ยาวลงมาจากขอบที่เราตัดนะครับ นี่ครับ คันเล็มออกหลายมันก็จะดูเป็นบางๆโพดนี่ครับ นี่ครับ เอาให้แบบมองมันหยิกๆนี่นะครับ มองมันงอๆยามนี่ครับ ออก ครับ จั่งใดก็ฝากช่องวุฒน์แฮร์คัทช่างบ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ